بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يتولى الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในโปรแกรมอบรมผู้ปกครองและเด็กกำพร้าในตอนที่ 89 ด้วยการหยิบยกหนังสือที่มีชื่อว่าอิตฮาฟุนกิรอมบิชัรฮิกิตาบินจามิฟินอัคลากวัลอาดาบมินมุลูกินมารอมเป็นหนังสือตำราที่รวบรวมหะดีษใน เรื่องที่เกี่ยวกับจรรยามารยาทโดยอ้างอิงหะดีษจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำของท่าน โดยหะดีษเหล่านี้ท่านอิหม่ามอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีได้รวบรวมในหนังสือตำราของท่านที่มีชื่อว่าบุลูกุลมารอมเป็นหนังสือตำราที่นักวิชาการนั้นให้การยอมรับก็วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เราจะมาหยิบยกหนังสืออธิบายของท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานบินอับดุลลาห์ฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์ ในหัวข้อที่จะนำเสนอนั่นก็คือความประเสริฐของการบริจาคการให้อภัยการถ่อมตน ในหัวข้อที่ท่านได้วางเอาไว้นั่นก็คือซาลาสุคีซอลินมินมาการิมินอัคลาก สามคุณลักษณะที่บ่งบอกถึง จรรยามารยาทที่ทรงเกียรติ ลงมาดูในลำดับหะดีษ ที่12รายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ ท่านอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามานะกอซัศศอดะกอตุนมินมาลิน วะมาซาดัลลอฮุอับดันบิอัฟวินอิลลาอิซซัน วะมาตะวาฎออะอะฮัดุลลิลลาฮิอิลลารอฟะอะฮุลลอฮุ อัครญะฮูมุสลิมหะดีษบทนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ไม่มีการบริจาคใดที่จะมาลดหย่อน วะมาซาดัลลอฮุอับดันบิอัฟวินอิลลาอิซซัน และไม่มีสิ่งใดที่อัลลอฮ์ทรงเพิ่มพูนให้แก่บ่าวอันเนื่องมาจากว่าเขาได้ให้อภัยแก่ผู้อื่น เว้นแต่เขาจะได้รับความมีเกียรติ วะมาตะวาฎออะฮัดุลลิลลาฮิอิลลารอฟะอะฮุลลอฮ์ และไม่มีผู้ใด ถ่อมตนเพื่ออัลลอฮ์เว้นแต่อัลลอฮ์ทรงทำให้เขานั้นสูงส่ง หะดีษนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมอยู่ในรหัสหะดีษ2588ลงมาดูความหมาย ท่านเชคซอเลห์ฟาวซาน ท่านได้อธิบายว่าคุณลักษณะทั้ง3ประการเหล่านี้ถือเป็น จรรยามารยาทที่มีเกียรติ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึง คุณลักษณะเหล่านี้อยู่บ่อยครั้ง และคุณลักษณะเหล่านี้มันจะมีผล ตามมานั่นก็คือการตอบแทนความดีต่างๆอันเนื่องมาจากเขาได้ประพฤติปฏิบัติ สิ่งเหล่านี้สามคุณลักษณะเหล่านี้ถือเป็นคุณลักษณะ ที่มีผลตอบแทนมากมาย และความดีงามมากมาย หะดีษของท่านนบีที่ท่านนบีได้กล่าวว่ามานะกอซามาลุนมินซอดะกอติน ไม่มีทรัพย์สินใด จะลดแม้แต่น้อยอันเนื่องมาจากการบริจาค ไม่มีใครบริจาคแล้วเขาคิดว่าการบริจาคของเขานั้นจะลดหย่อน อัลลอฮ์ทรงตอบแทนไม่ว่าจะเป็นผลบุญ หรือด้วยกับทรัพย์สินที่พระองค์นั้นทรงประทานให้หลังจากที่เขาได้บริจาคโดยที่เขาไม่รู้ตัว คำว่าฟาอินนัศศอดะกะฮ์ฟาอินนะกอซัตอันมาละฮิสซันอิลลาอันนะฮะตะซีดุมะนะ ท่านเชคซอเลห์ท่านได้อธิบายว่าถึงแม้ว่าการบริจาคนั้น มันจะทำให้ทรัพย์สินลดก็ตาม ถ้าหากว่า ทรัพย์สินเหล่านั้นเนี่ย ถึงแม้มันจะลดอันเนื่องมาจากการบริจาค ในแง่ที่เรานั้นสามารถสัมผัสได้ แต่ การบริจาคเหล่านั้นมันจะมีการเพิ่มพูน ด้วยนามธรรมหมายถึงอัลลอฮ์จะให้ความ สิริมงคล อัลลอฮ์จะทรงให้ ผลบุญ ของการบริจาคเหล่านั้น วะตะซีดูฮูบะเราะกะตันวะตะซีดูฮูนามาอัน อัลลอฮ์ทรงทำให้ทรัพย์สินที่เขาบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ มีความสิริมงคลความจำเริญ มีความเพิ่มพูน วะตะซีดูตอฮารอตัน และทำให้ทรัพย์สินที่เขาบริจาคไปนั้น มันชะล้างความผิดของเขา บัลรุบบะมาตะซีดูฮูฮิสซันฟีอัยยุวัฟฟิกะฮุลลอฮุลิลกัสบิตตัยยิบ วะนุมูวันมานวะกัสรตินมาน บางครั้ง เราอาจจะสัมผัสได้ ถึงการเพิ่มพูนที่อัลลอฮ์ทรงทำให้ทรัพย์สินเหล่านั้น ประสบความสำเร็จ ด้วยกับผู้ที่บริจาคพระองค์จะทำให้เขานั้นได้รับ ทรัพย์สินที่ฮาลาลหรือทรัพย์สินที่เป็นที่อนุญาตไม่ผิดต่อหลักการศาสนา บางครั้งอาจจะสัมผัสได้ด้วยกับทรัพย์สินนั้นมีความเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น นี่คือ ความประเสริฐ ของการบริจาคถึงแม้ว่าทรัพย์สินจะลด แต่ในนามธรรมนั้น อัลลอฮ์ทรงตอบแทนด้วยกับผลบุญมากมาย มากกว่าและมีคุณค่ามากกว่าสิ่งที่อยู่ในโลกดุนยา ต่อมา ฟัศศอดะกอฟีฮาฟอฎออินอาซีมะท่านเชคซอเลห์ท่านได้กล่าวว่าดังนั้นการบริจาคทาน มีภาคผลบุญมีความประเสริฐมากมายและยิ่งใหญ่ มนุษย์บางคนเนี่ยมักที่จะตระหนี่ถี่เหนียวด้วยกับทรัพย์สินของเขา และเขาคิดว่า ทรัพย์สินที่เขาบริจาคมันค่อยลด ตามไปด้วย บางคนมองว่าเราตะซอดดักตุอะลาฮาซะวะฮาซะ ฟานีมาอินดี ถ้าหากว่าฉันบริจาคอย่างนี้อย่างนั้นแน่นอน ทรัพย์สิน ของฉันก็จะลดน้อยถอยลง นี่คือความคิดของมนุษย์บางคนที่ตระหนี่ถี่เหนียว วะลายะดรีอันนะศอดะกอลาตะตีอิลลาบิค็อยริน บางครั้งเขาไม่รู้ว่าการบริจาคทานนั้น มันจะ ตอบแทน ตัวของผู้บริจาคด้วยกับความดีงามมากมาย บางครั้ง การบริจาค บางอย่างหรือบางสิ่งเนี่ย ทำให้เขานั้นมีความสุข บางครั้ง การบริจาคทานทำให้เขานั้นประสบกับความสำเร็จ ประสบกับความดีงามมากมาย ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเขียน ให้แก่เขา ทรงกำหนดทรงประทาน การตอบแทนด้วยกับผลบุญมากมายแก่เขา และพระองค์ทรงปกป้องทรัพย์สินของเขา ไม่ให้สูญหาย ยะฮมีฮีบิศอดะกอฮ์พระองค์ทรงรักษาเขาปกป้องเขาด้วยกับการบริจาคทาน อัลลอฮ์ทรงรักษา ด้วยกับ การที่เขาเสียสละในหนทางของอัลลอฮ์ นี่คือสิ่งต่างๆที่มนุษย์นั้นมองไม่เห็น สิ่งเหล่านี้มนุษย์มองไม่เห็น แต่อัลลอฮ์ทรงสัญญา ด้วยกับหะดีษ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามานะกอซัศศอดะกอตุนมินมาลิน ไม่มีทรัพย์สินใด จะลดน้อยถอยลงอันเนื่องมาจากการบริจาค แสดงให้เห็นว่า คนที่บริจาคเขาต้องเชื่อมั่นเขาจะต้องเชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่ง สิ่งที่อัลลอฮ์จะตอบแทนอันมากมาย ประการต่อมา วะยุบาริกฟีฮิบิซะบะบิศอดะกอฮ์พระองค์ทรงทำให้ ทรัพย์สินของเขานั้น มีความสิริมงคลอันเนื่องมาจากเขาได้บริจาคในหนทางของอัลลอฮ์ซะวาอันกานะติศอดะกอตุวาจิบะตันกัสซะกาตเอามุสตะฮับบะกัศศอดะกะฮ์อะลัลมุฮตาจีนวะฟีวูจูฮินค็อยร ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคในภาคบังคับ หรือการบริจาคในภาคส่งเสริมภาคบังคับนั่นก็คือการจ่ายซะกาตให้กับ บุคคล8จำพวก และภาคส่งเสริมคือการบริจาคการเสียสละทรัพย์สินในหนทางของอัลลอฮ์ ให้แก่คนที่ยากไร้คนที่ขัดสนคนที่มีความต้องการ ในด้านของความดีงามต่างๆมีหะดีษมากมายหรือมีโองการมากมายที่บ่งบอก และส่งเสริมให้เรานั้นบริจาค และอัลกุรอาน และหะดีษมากมายที่สำทับ บุคคลที่ตนีทีเหนียว เพราะการบริจาคทานนั้นมันก่อประโยชน์ แก่ผู้อื่น การบริจาคทาน การเสียสละการอุทิศ การถ่ายทอดความรู้ก็เช่นเดียวกัน เหมือนตอนนี้ ผมได้ถ่ายทอดความรู้หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ถือว่าเป็นการบริจาคทานการก่อประโยชน์ ที่อะไร ที่ไม่ได้ เฉพาะแค่ผู้พูดอย่างเดียวแต่ความรู้เหล่านี้มันก่อประโยชน์ให้กับคนที่ฟังด้วย มันยังประโยชน์ให้กับคนที่ฟังมันยังประโยชน์ให้กับบุคคลที่ยากไร้ยากจน มันทำให้โครงการต่างๆที่เป็นโครงการสังคมสงเคราะห์เกิดการเฟื่องฟู ทำให้เกิดการพัฒนา เพื่อที่จะ ค้ำจุน สังคมมุสลิมเพื่อที่จะช่วยเหลือมนุษย์ ในเรื่องต่างๆของพวกเขาวะฟีฮาค็อยรุนกะซีรุน ในการบริจาคทานนั้น มีความดีงามมากมายที่เรานั้นอาจจะสัมผัสได้และอาจจะไม่สามารถที่จะสัมผัสได้ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะมาอันฟักตุมมินนะฟะกอตินเอานะซัรตุมมินนัศรินฟะอินนัลลอฮะยะละมุ ไม่มีสิ่งใด หรือสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่มีการบริจาคทาน อันเนื่องมาจากพวกท่านได้เสียสละ หรือได้บนบานสิ่งหนึ่งสิ่งใดในการที่พวกท่านนั้นได้บนบานฟะอินนัลลอฮะยะละมุแท้จริงอัลลอฮ์ทรงรู้ดี ในสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นได้ประพฤติปฏิบัติ ใครที่บริจาคทาน ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคทานในรูปแบบใด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบนบานในรูปแบบใด แท้จริงทั้งหมดเหล่านั้นอัลลอฮ์ทรงรู้ดีอยู่ในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์องค์การที่270แล้วเราได้กล่าวอีกว่าวะมาตุงฟิกูมินค็อยรินฟะอินนัลลอฮะบิฮิอาลีม และไม่มี ความดีใดที่พวกท่านนั้นได้เสียสละ เว้นแต่ความดีเหล่านั้นอัลลอฮ์ทรงรู้ดี อยู่ในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์องค์การที่273แล้วเราได้กล่าวอีกว่าวะมาอันฟักตุมมินชัยอินฟะฮุวะยุคลิฟุวะฮุวะค็อยรุรรอซิกีน อัลลอฮ์ได้กล่าวในซูเราะตุสซะบะองค์การที่39และสิ่งที่พวกท่านทั้งหลายนั้น ได้เสียสละ บริจาคไปไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม ฟะฮุวะยุคลิฟุ ดังนั้นอัลลอฮ์ก็จะทรงตอบแทนมัน วะฮุวะค็อยรุรรอซิกีน แท้จริงพระองค์นั้นผู้ทรงอะไร ผู้ทรงให้ปัจจัยยังชีพอันมากมาย ผู้ทรงประเสริฐยิ่งในการประทานปัจจัยยังชีพ อยู่ในซูเราะตุสซะบะองค์การที่39ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำว่าอัลบุค การตนีทีเหนียว มันตรงข้ามกับการบริจาคทาน วะฮุวะยังกุซุนมาน คนที่ตนีทีเหนียวเนี่ย ถ้าหากว่า มองในรูปของคนที่บริจาคทานมันจะมีการเพิ่มพูนแสดงให้เห็นว่าคนที่ตนีทีเหนียวนั้นมันจะทำให้ทรัพย์สินของเขาลดน้อยถอยลง วะยังซาอุนบารอกะ พระองค์จะทำให้ ทรัพย์สินของเขา ไม่มีความสิริมงคล วะยุซัลลิดอะลัยฮินอาฟาต และพระองค์จะทำให้ ความบกพร่อง คุณลักษณะที่อัปยศ มันมาควบคุมตัวของเขา ฟะอิซาบะคิลาบิซซะกาตฟะอินนัลลอฮะยุซัลลิตอะลามาลิฮิอัตตะลัฟวัลฮะลาก ดังนั้นเมื่อใดที่บุคคลหนึ่งตระหนี่ถี่เหนียว ด้วยกับการไม่ได้ออกซะกาตไม่เสียสละทรัพย์สินของตนเองในหนทางของอัลลอฮ์ พระองค์จะทำให้ ตัวของเขานั้น ถูกควบคุม ด้วยกับทรัพย์สินที่พังทลายและเสียหาย บางคนอาจจะไม่รู้สึก แต่หลายๆครั้งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อัลลอฮ์จะทำให้ทรัพย์สินของเขานั้นพังทลายและเสียหาย โดยที่เขาไม่รู้ตัว ใน คำพูดของท่านนบีที่ว่าวะมาซาดัลลอฮุอับดันบิอัฟวินอิลลาอิซซัน และพระองค์ มิได้เพิ่มพูน สิ่งใดให้แก่พวงบ่าวของพระองค์อันเนื่องมาจากเขา ได้อภัยโทษแก่ผู้อื่นเว้นแต่บุคคลเหล่านั้นจะมีเกียรติอิซซัน ใครที่อภัยโทษแก่พี่น้องของเขาเนี่ยบางครั้งเราอาจจะคิดว่า เรานั้น ต่ำต้อย ต้องไปง้อบุคคลเหล่านั้น นี่คือสัญชาตญาณของมนุษย์ การที่เราไปง้อคนอื่นการที่เราไปให้อภัยคนอื่นเนี่ยมันบอกถึงความต่ำต้อย แต่ในความหมายนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันไม่ใช่ความต่ำต้อยแต่มันมีความ มีเกียรติของมัน คนที่ให้อภัยแก่ผู้อื่นคือคนที่มีเกียรติ คนที่ยอมที่จะเสียสละสิทธิ์ของเขา เพื่อที่จะรักษาเกียรติของตัวเองเพื่อที่จะได้มา ซึ่งเกียรติที่อัลลอฮ์ทรงตอบแทนให้แก่เขา วะมาซาดัลลอฮุอับดันบิอัฟวินอิลลาอิซซัน ไม่มีบ่าวคนใด ที่ให้อภัยโทษแก่ผู้อื่นเว้นแต่พระองค์จะเพิ่มพูนความมีเกียรติให้แก่เขา ท่านเชคซอเลห์ท่านได้กล่าวว่ามาอาฟารอจุลุนมินมัสลามะตินอิลลาซาดะฮุลลอฮุอิซซัน ไม่มีใคร หรือไม่มีชายคนใดที่ให้อภัยแก่ผู้อื่นอันเนื่องมาจากการถูกอาธรรม การที่เขาถูกอาธรรม ด้วยกับคำพูดหรือการกระทำอะไรก็แล้วแต่ อิลลาซาดะฮุลลอฮุอิซซัน พระองค์จะทำให้เขานั้นเพิ่มพูนความมีเกียรติแก่เขา อัลกอซอสอัลกิซอสวะอักซุนฮักกิยาอิส แต่ การแก้แค้น หรือการทวงสิทธิ์อันชอบธรรมนั้นถือเป็นสิ่งที่อนุญาตถ้าหากว่ามีคน มาอาธรรมแก่เราเนี่ยเราสามารถ ทวงสิทธิ์ หรือแก้แค้นกลับในสิ่งที่เขานั้นได้กระทำแก่เรา เป็นสิ่งที่อนุญาตในหลักการศาสนาดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วัลลซีนะอิซาอัศาบะฮุมุลบักยุฮุมยังตะซิรูน อยู่ในซูเราะตุชชูรอองค์การที่39และบรรดาผู้ซึ่ง การอาธรรมได้ประสบแก่พวกเขาหรือการสร้างการเป็นศัตรูได้ประสบแก่พวกเขาฮุมยังตะซิรูนพวกเขาจะแก้แค้น ในหลักการศาสนาอนุญาตที่จะแก้แค้นได้อนุญาตที่จะตอบโต้ได้ วะลากินอันอัฟวะอัฮซัน แต่การให้อภัยนั้นถือเป็นสิ่งที่ดีกว่า ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะยะซาอุซัยยิอะติงซัยยิอะตุมมิสลุฮา ฟะมันอาฟะวะอัศละฮะฟะอัจรุฮุอะลัลลอฮ์ อยู่ในซูเราะตุชชูรอองค์การที่40อัลลอฮฺได้กล่าวว่าวะยะซาอุซัยยิอะติน การตอบแทนหรือการ แก้แค้นการทวงสิทธิ์ ในความชั่วที่เขาได้ละเมิดด้วยกับความชั่ว ที่เรานั้นแก้แค้นต้องการที่จะแก้แค้นแก่คนที่อาธรรม มิสลูฮาเหมือนที่เขานั้นได้อาธรรม แสดงให้เห็นว่าการที่เรานั้นทวงสิทธิ์การที่เรานั้น แก้แค้น ด้วยกับพฤติกรรมที่เขาอาธรรมแก่เราอนุญาตเป็นสิ่งที่อนุญาตฟะมันอาฟาวะอัศละฮะและใครที่อภัยโทษ และปรับปรุงแก้ไข ฟะอัจรุฮุอัลลอฮ์การตอบแทนของเขานั้นอยู่ณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะตะกัฟฟะลัลลอฮุละกะบิลอัจริ คนที่ให้อภัยแก่ผู้อื่นอัลลอฮ์จะ รับประกัน การตอบแทนให้แก่เขา และใครที่ให้อภัยโทษ อันเนื่องมาจากว่ามีบุคคลหนึ่งอาธรรมแก่เขา เขาถูกอาธรรมไม่ว่าจะเป็นการอาธรรมใดก็แล้วแต่ หาก เขาอภัยโทษแก่บุคคลเหล่านั้นพระองค์จะทำให้เขานั้นมีเกียรติพี่น้อง อัลลอฮ์จะทำให้เขานั้นมีเกียรติ วะริฟอะตัน และทรงยกฐานะแก่เขา อันมากมาย เพราะมนุษย์บางคนเนี่ยพี่น้องเขาคิดว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้แก้แค้นกับไม่ได้ทวงสิทธิ์กลับเนี่ย ไม่ได้เอาสิทธิของเราคืนเนี่ย มันเหมือนว่าตนเองนั้น ต่ำต้อยเป็นคนที่อ่อนแอ ขี้ขลาดตาขาว นี่คือสัญชาตญาณของมนุษย์นี่คือความคิดของมนุษย์คิดว่าถ้าหากว่าตนเองนั้นไม่ทวงสิทธิ์ แสดงว่าคนนั้นเนี่ย ขี้ขลาดตาขาว วะฟีฮีนะอันนันวากิฮุวันอักซ์ แต่ในทางกลับกันเนี่ย ความคิดเหล่านั้นคนละเรื่องกันพี่น้องถ้าหากว่ามองในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะคนที่ให้อภัยโทษแก่ผู้อื่นไม่เอาเรื่อง ไม่โกรธเคืองแก่ผู้อื่นพระองค์จะทำให้เขานั้นมีเกียรติเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเขาจะมีเกียรติณที่ผู้คนต่างๆ เขาจะมีเกียรติณที่สังคมต่างๆต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มีหลายตัวอย่างพี่น้อง ของบุคคลที่มีเกียรติผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดในเมืองไทย ประเทศซาอุดิอาระเบียกับประเทศไทยเนี่ย บากหมานมาตั้งแต่30กว่าปีตั้งแต่ผมยังไม่เกิด ตั้งแต่ปีที่ผมเกิดถ้าจำไม่ผิดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มีการเข็นฆ่า นักการทูต มีการลักทรัพย์ แต่สุดท้ายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านประเทศซาอุดิอาระเบียให้อภัยไม่พูดถึง ไม่กล่าวโทษ ให้อภัยกับสิ่งที่ผ่านมา จนหลายๆคน คนต่างศาสนิกเองยังชื่นชมพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ถึงการให้อภัยโทษถึงการไม่โกรธเคืองสิ่งที่ผ่านมาในอดีตถึงแม้มันจะยาวนานก็ตาม บุคคลที่ ให้อภัยแก่ผู้อื่นอัลลอฮ์ก็จะให้เกียรติ อัลลอฮ์ก็จะให้เกียรติ ดังตัวอย่างประเทศซาอุดิอาระเบียที่ มีหลายๆประเทศ มาอาธรรม หรือมากลั่นแกล้ง มาลดเครดิตสร้างความเสียหาย มองว่าศาสนาอิสลามนั้นเป็นศาสนาที่เคร่งครัด ริดรอนสิทธิของผู้หญิง แต่เมื่อ วันวานผ่านมาเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยคนเขามองว่า นี่คือประเทศที่มีความมั่งคั่งนี่คือประเทศที่มีความมั่นคง ในเรื่องของ การผิดประเวณีในเรื่องของการเข่นฆ่า เป็นประเทศที่น้อยที่สุด เป็นประเทศที่มีการข่มขืนน้อยที่สุด แทบที่จะไม่มี เป็นประเทศที่อัลลอฮ์ทรงรักษาอันเนื่องมาจากว่าพวกเขาได้อะไร ได้เผยแผ่ในเรื่องของเตาฮีดหลักคำสอนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อย่างไรก็ตามพี่น้อง ไม่ว่าประเทศไหนไม่ว่ามนุษย์คนใดเนี่ย จงทราบไว้เถิดว่าอีมานเนี่ย มันมีเพิ่มและมีลด คนเราเนี่ยมันมีเพิ่มและมีลด แต่เมื่อใดที่อีมาน อยู่ในประเทศไหนก็ตาม อยู่ในตัวของใครก็ตามความดีงามนั้นมันก็จะฉายภาพออกมา ดังที่อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าวันบะลดุตตัยยิบุยะครุจูนาบาตุฮูบิอิซนิร็อบบิฮิวัลลซีคอบุซะลายะครุจูอิลลานะกิดา อัลลอฮ์เปรียบเสมือน พื้นที่แห่งหนึ่งที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยอีหม่านหลักศรัทธา มันจะมีผลหมากรากไม้งอกออกมาด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮ์ หมายถึงอีหม่านเมื่อเวลาอีหม่าน มันอยู่ในสถานที่แห่งใด ความดีงามเหล่านั้นมันก็จะผุดออกมา แต่ในพื้นที่ใด ที่มีในเรื่องของการปฏิเสธศรัทธา การหลงผิด สถานที่แห่งนั้นก็จะสกปรก ผลหมากผลสัมฤทธิ์ของมันก็จะโผล่ออกมาด้วยกับผลสัมฤทธิ์ที่สกปรก ด้วยนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอีกว่าวะกะซาลิกะนุศอริฟุลอายาติลิกอมียัชกุรุนด้วยเหตุนี้เราแจกแจง โองการต่างๆมากมายเพื่อที่จะให้พวกเขานั้นได้ขอบคุณ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการอภัยโทษเนี่ย การไม่เอาเรื่องแก่ผู้อื่นเนี่ยถือเป็นความมีเกียรติไม่ใช่เป็นความตกต่ำ ประการต่อมา วะมาวะฎออะฮะดุลลิลลาอิลลารอฟะอะฮุลลอฮ์ ไม่มีใครถ่อมตน เพื่ออัลลอฮ์ เว้นแต่เขาคนนั้นพระองค์จะทำให้เขา มีเกียรติ นี่คือความประเสริฐของคนที่ถ่อมตน ดังที่เรานั้นได้พูดคุยกันในตอนที่88หรือตอนที่แล้ว เพราะการถ่อมตน ไม่ใช่เป็นการลด ความมีเกียรติของเขา ไม่ใช่ความถ่อมตน จะทำให้เขานั้นมีความต่ำต้อยหรือตกต่ำแต่อย่างใด แต่คนที่ถ่อมตนคือคนที่มีเกียรติหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มนุษย์บางคนคิดว่าการที่เขา ไม่หยิ่งยะโส ไม่ทำตัวโอ้อวด ถือว่าเขานั้นเป็นบุคคลที่ไม่มีเกียรติในสังคม คนที่ไม่ขู่เข็นคนอื่น คนที่ทำตัวอ่อนแอทำตัวต่ำต้อย ในสายตาสังคมทั่วๆไปเขาจะต้องข่มคนอื่น บางคนมองว่าจะต้องข่มคนอื่นถ้าหากว่าไม่ข่มเนี่ย เขาจะต่ำต้อย แต่ในหลักการศาสนาอิสลามพี่น้องการที่บุคคลหนึ่ง ถ่อมตน ถ่อมตัว กับผู้อื่น คนอื่นๆเขาจะให้เกียรติเขาจะนับถือ เขาจะนับหน้าถือตานี่คือคุณลักษณะหนึ่ง ที่ตรงตาม หลักการศาสนาอิสลามเพราะการถ่อมตนนั้นพระองค์ จะทำให้มนุษย์มีเกียรติ และทรงยกฐานะแก่เขาด้วยกับการถ่อมตนเหล่านั้นก็อินชาอัลลอฮ์เราค่อยต่อในตอนต่อไปก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์